ของ การวิเคราะห์เชิงมิติ การวิเคราะห์เชิงมิติส่วนใหญ่จะดูในส่วนของพวก หน่วยของตัวแปรต่างๆ ก็คือมันจะมีอยู่ในข้อสอบวิทยาศาสตร์โอลิมปิก ก็คือพวก IJSO อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวมาลองดู เริ่มที่ข้อแรกก่อน ปึ๊บ อันนี้เขาถามว่า ข้อใดเป็นหน่วยของแรง แรงเนี่ยก็คือตัวย่อของเราก็คือตัว F ใช่ไหม ซึ่งหน่วยของมันจะต้องมีหน่วยเป็นนิว ตัน หน่วยก็คือนิวตัน สูตรของแรงมาจากอะไรครับ มาจาก F เท่ากับ ma m ก็คือกิโลกรัม หน่วยของ m คือกิโลกรัม a ก็คือมีหน่วยเป็นเมตร ต่อวินาทีกำลังสองก็คือวินาทีกำลังลบสอง โอเคนะ ก็เหมือนก็คือตัวเดียวกัน ฉะนั้นนิวตันหรือหน่วยเนี้ยก็คืออันเดียวกัน เราดูตัวแรกก่อน ปาสคาลคูณกับเมตร หน่วยนี้ใช้หน่วยของแรงไหม ปาสคาลคูณกับเมตร ฉะนั้นปาสคาลเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยของตัวความดันเนาะ ความดันก็คือตัว P เมตรก็คือน่าจะเป็นหน่วยของ อะไรเอ่ย ระยะทางอะไรเงี้ยมันน่าอาจจะไม่มีเนาะ ฉะนั้นเราไปดูที่สูตรของตัวนี้เลย P เท่ากับ F ส่วน A เราต้องการหาหน่วยของแรง เราก็ย้าย P มาคูณกับ A ซึ่งหน่วยของ P ก็คือพาสคาล หน่วยของ A ก็คือตารางเมตร ฉะนั้นอันแรกเนี่ยจึงผิดไม่ใช่ โอเคป่ะ อันที่สอง โวลต์คูลอมเมตรกำลังลบหนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับ ประจุไฟฟ้า แรงที่สุดเกี่ยวข้องกับตัวนี้ก็คือ Fe เท่ากับ QE Q คือประจุไฟฟ้า ส่วน E ก็คือ เดลต้า V ส่วน D Q ได้เท่ากับหน่วยของ Q ก็คือประจุไฟฟ้าจะเป็นคูลอม V ก็คือ โวลต์ ความต่างศักย์ก็คือโวลต์ ส่วนด้วย D ก็คือ M ปึ๊บ M ตัวนี้ย้ายขึ้นมาครับผมก็จะกลายเป็น M กำลังลบหนึ่ง ถูกปะ ก็จะกลายเป็น C คูณกับ V คูณกับ M กำลังลบหนึ่งอันนี้เอาไว้ก่อนนะ ทีนี้มาดูอันที่3ก่อน ตัวที่3คือตัวนี้ จูลเมตร จูลเมตรเนี่ยเราน่าจะเป็นเรื่องของงานก็คือ W เท่ากับ F S ถ้าต้องการหา F ก็คือ W ส่วน S W work ก็คือมีหน่วยเป็นจูล S ก็คือมีหน่วยเป็นเมตร ฉะนั้นข้อนี้ ผิดไม่ใช่ เหมือนกัน ทีนี้ดูข้อ 4 กิโลกรัมเมตรกำลัง2ต่อวินาทีกำลังลบ2ตัวนี้เหมือนที่กล่าวมาจากข้างบนแล้วก็คือน่าจะเกี่ยวข้องกับมวลเกี่ยวข้องกับความเร่ง เราพิสูจน์สูตรนี้แล้วกัน F เท่ากับ ma m ก็คือกิโลกรัม a ก็คือเมตรต่อวินาทีกำลัง2ขึ้นมาก็กลายเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังลบ2ใช่ไหมฉะนั้นตอนนี้ก็จึงผิดไม่มีตัวนี้ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ2พอเข้าใจไหมครับ โอเคเดี๋ยวไปเรื่อยๆเนาะถัดมา เดี๋ยวลบก่อนแป๊บนึง ถัดมาลองดูข้อนี้ เขาบอกว่าในสมการ R เท่ากับ KE ส่วน V กำลัง4เมื่อ R เป็นระยะทาง E คือพลังงาน E คือพลังงาน V คืออัตราเร็ว ค่าคงที่ K มีหน่วยอะไรในระบบ SI เรามาตั้งก่อน R เท่ากับ KE ส่วนด้วย V กำลัง4ถูกไหม ตอนนี้เราต้องการหาตัว K เราย้ายเพิ่มย้ายข้างเลยนะ คนที่ ก็จะกลายเป็น RV กำลัง4ส่วน E ถูกไหม เรามาดูหน่วยของตัว R ก่อน R เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวข้องกับตัวพวกรัศมีอะไรพวกนี้ใช่ปะมันก็น่าจะมีหน่วยเป็นเมตร V ก็คือมีหน่วยเป็น เมตร ต่อวินาที เมตรหารวินาทีก็จะย้ายขึ้นมากลายเป็นเมตรคูณกับวินาทีกำลังลบ1ทั้งหมดกำลัง4เพราะว่าตัวนี้กำลัง4อยู่โอเคไหมอันนี้กำลัง4ส่วนด้วย E เนี่ยพลังงานก็จะมีหน่วยเป็นจูล งานพลังงานอะไรต่างๆมีหน่วยเป็นจูลใช่ไหมทีนี้ตัวจูลเนี่ย เราแยกตัวจูลก่อนตัวจูลปกติมันมาจากอะไรนะ W เท่ากับ F S ใช่ไหม แล้ว F ก็มีค่าเท่ากับ ma แล้วคูณกับ S M ก็มีค่าหน่วยของ M ก็คือกิโลกรัม A ก็คือเมตรต่อวินาทีกำลัง2 S ก็คือ เมตร ฉะนั้นเราได้หน่วยจูลอีกหน่วยหนึ่งก็คือ กิโลกรัมเมตรกำลัง2วินาทีกำลังลบ2อันนี้ก็คือหน่วยจูล ฉะนั้นจากตรงนี้ เดี๋ยวมาเขียนใหม่แป๊บหนึ่ง ก็จะกลายเป็น m คูณกับ ms กำลังลบ1ทั้งหมดกำลัง4ส่วนด้วย กิโลกรัม เมตรกำลัง2วินาทีกำลังลบ2ตัวไหนเราตัดได้ แยกก่อนเนาะ m ก็กลายเป็น m กำลัง4 s กำลังลบ4ใช่ไหมคูณกระจายเข้าไปเอา4ตัวนี้คูณกระจายเข้าไปทั้งตัวหน้าและตัวหลัง ส่วนด้วยกิโลกรัมเมตรกำลัง2วินาทีกำลังลบ2ปึ๊บตัดตัวไหนได้ m กำลัง2ตัดได้ก็จะกลายเหลือเป็นแค่ m กำลัง3 s กำลัง เอา s ข้างบนเนาะก็กลายเป็น s กำลังลบ2กิโลกรัมกำลังลบ1โอเคฉะนั้นนี่คือหน่วยของตัว k อันนี้คือหน่วยของตัว k แบบคร่าวๆเนาะ ใครที่จะลองสอบ IJSO ลองฝึกเริ่มทำโจทย์ กันได้แล้วเนาะ ทีนี้ มาลองดูข้ออีกข้อหนึ่งก่อน ลองดูข้อนี้ ข้อนี้เขาบอกว่า ข้อใดไม่ใช่หน่วยของพลังงาน ลองทำไหมครับ ลองทำก่อนเร็ว ข้อใดไม่ใช่หน่วยของพลังงาน ดูหน่วยแรก ไอ้ตัวนี้มีกิโลกรัมแน่นอน มันน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไร มวล ใช่ปะ หน่วยของพลังงาน งั้นดูของพลังงานก่อน งานเราหาได้จากสูตรไหนครับงานหาได้จากสูตร W เท่ากับ Fs ใช่ปะ ใช่ไหมงานซึ่งงานตัวเนี้ย F ให้ F ก่อนหน่วยเป็นนิวตัน แล้วก็ S มีหน่วยเป็นเมตร ฉะนั้นงานหรือพลังงานตัวนี้เราจะมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือจูลอีกตัวหนึ่งก็คือตัวจูลใช่ไหม ทีนี้เรามาดูแต่ละข้อ ข้อแรกเนี่ย ข้อแรกเป็นหน่วยของอะไรเอ่ย กิโลกรัม กิโลกรัมเนี่ยตัว m แน่นอนหน่วยของมวลใช่ไหมเมตรต่อวินาทีกำลังสองก็คือเป็นหน่วยของตัว a ฉะนั้นตัวนี้ F เท่ากับ m คูณกับ a จึงไม่ใช่หน่วยของพลังงาน อันนี้ เป็นหน่วยของแรงถูกปะเพราะ F คือแรงอันนี้เป็นหน่วยของแรง อันที่สอง โวลต์ แอมแปร์แล้วก็วินาที โวลต์แอมแปร์วินาที โวลต์เนี่ย ก็คือเป็นหน่วยของศักย์ไฟฟ้าซึ่งหน่วยอีกหน่วยหนึ่งของโวลต์ก็คือ จูล ต่อคูลอม แอมแปร์ก็คือคูลอมต่อวินาที แอมแปร์อันนี้คือแอมแปร์เนาะ แอมแปร์ก็คือคูลอมต่อวินาที แล้วก็ วินาทีก็คือตัววินาทีเลย ตัวไหนตัดได้ครับตัดได้ S ตัด S C ตัด C ฉะนั้นอันนี้มีหน่วยเป็นจูล จูลก็เป็นหน่วยของพลังงานเหมือนกันใช่ปะฉะนั้นข้อนี้ถูก ข้อ 3 WS W ก็คือ วัตต์เป็นหน่วยของกำลังกำลังเนี่ย ก็คือจะมีหน่วยเป็นจูลต่อวินาที แล้วก็ตัว S อันนี้ก็คือตัววินาที ฉะนั้นตัดไกลปุ๊บก็จะเหลือเป็นจูลเหมือนกันครับ จูลก็คือจะมีหน่วยเป็นของพลังงานก็คืออันนี้ก็ยังถูก โอเค ข้อ 4 CV CV ก็คือ C เป็นหน่วยของประจุไฟฟ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง C เป็นหน่วยของประจุไฟฟ้าก็คือตัวโอเค ส่วนตัว V เป็นศักย์ไฟฟ้า ศักย์ไฟฟ้าตัวนี้ก็คือหรือมีค่าเท่ากับจูลต่อคูลอม ศักย์ไฟฟ้าก็คือโวลต์ใช่ไหมโวลต์ก็คือจูลต่อคูลอมเหมือนกัน ฉะนั้นคูลอมตัดคูลอมก็เหลือจูล โอเค ฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่ก็คือตัวข้อที่